안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Blackpink กับอีกสถิติใหม่นะครับที่ตอนนี้ Blackpink ของเรานั้นสามารถทำขึ้นมาได้ใน YouTube Chart Global นะครับนั่นก็คือ Blackpink นะครับมียอดเข้าชมใน 28 วันที่ผ่านมาใน YouTube Chart Global เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยของฝั่ง Girl Group ในตอนนี้จากวงการ K-pop นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ปล่อยเพลง Pink Venom มากับการ comeback ครั้งใหม่นี้ของ Blackpink นะครับกระแสเนี่ยปังมากๆจาก Blackpink คนเดิมของเรานั้นที่ปังอยู่แล้วพอมี Pink Venom มาเสริมกำลังทัพเนี่ยก็ยิ่งปังขึ้นไปกว่าเดิมนะครับแฟนๆนั้นเข้ามาดูเข้ามาฟัง MV เพลงนี้กันอย่างมากมายเลยจริงๆหลังจากที่ห่างหายจากการทำเพลงไปค่อนข้างนานนะครับกลับมาครั้งนี้กับ Pink Venom ที่เป็นเพียงแค่เพลง Pre-release Single เนี่ยก็ยังปังมากๆเลยนะครับยอดเข้าชม YouTube ของ Blackpink นั้นเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 1 เลยในตอนนี้ด้วยยอดทั้งหมดอยู่ที่ 952 ล้านนะครับและใน 28 วันที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ยังมียอดเข้าชมสูงที่สุดอีกด้วยในตอนนี้ก็มีการรายงานออกมานะครับจาก YouTube Chart Global ว่า Blackpink นั่นคืออันดับ 1 ของ Girl Group จาก K-pop ที่มียอดเข้าชมใน 28 วันผ่านมานั้นมากที่สุดแล้วก็มียอดเข้าชมในตอนนี้ของ Blackpink อยู่ที่ 952 ล้านวิวนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในอันดับที่ 1 นะครับซึ่งมีวง Girl Group วงอื่นๆเนี่ยที่อยู่ใน top นี้ด้วยและก็ถือว่าแต่ละวงเนี่ยปังมากๆเลยในตอนนี้กระแสเนี่ยก็มีทั้งเพลงที่ดีเพลงที่ปังแล้วก็มีกระแสในพื้นที่สื่อมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Twice ที่อยู่ในอันดับที่ 2 IVE ในอันดับที่ 3 New Jeans ในอันดับที่ 4 แล้วก็ ITZY ในอันดับที่ 5 นะครับ Blackpink ของเรานั้นยืน 1 ในตอนนี้ด้วยยอดที่สูงมากๆเลยและแต่ละวงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าปังกันมากๆนะครับ Girl Group ในตอนนี้แข่งขันกันสูงจริงๆสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Blackpink เนี่ยก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีนะครับให้กับ YouTube Queen ของเรากับอีกหนึ่งสถิติใหม่ที่ทำได้ในตอนนี้นะครับทั้งมียอดเข้าชมใน 28 วัน YouTube Chart Global เนี่ยมากที่สุดและก็ยังมียอด YouTube ในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 952 ล้านกันเลยหลังจากนี้ไปเนี่ยมารอดูกันดีกว่านะครับว่าเพลงใหม่ของ Blackpink นั้นจะสามารถสร้างเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้เพิ่มอีกมากขนาดไหนยอด YouTube ทั้งหมดของ Blackpink นั้นจะไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับใน YouTube Chart Global ก็ต้องมารอติดตามแล้วก็มารอลุ้นกันแต่ที่แน่ๆนั้นจะต้องปังขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนเลยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับที่สำคัญนั้นพลาดไม่ได้เลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Blackpink Support Blackpink กันเยอะๆนะครับเข้าไปรับชม MV เพลง Pink Venom ปั่นวิวให้กับ Blackpink แล้วก็ไป stream เพลง Blackpink ในทุกแพลตฟอร์มการฟังเพลงการสตรีมมิ่งเลยเป็นกำลังใจแล้วก็คอย cheer up แบบนี้ให้กับ Blackpink กันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Top 5 GG ที่มียอดเข้าชม 28 วันใน YouTube Chart Global กันให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแต่ละอันดับนั้นมียอดทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างแต่คลิปนี้ขอแสดงความยินดีให้กับ Blackpink ที่ได้อันดับ 1 มาด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอันยอง